<laughs> สบายดีพี่น้อง
โอ้คือมีความสุขแท้ บ่เมฆ ได้หมุ
มุนแขนนอนแบบนี้
นแขนเบิ่งการ์ตูนเอานมคือบ่ซบกับปากซะบัดนี้ นี่พยาธิมันต้องมีนมซบกับปาก นมซบกับปากแล้วก็ต้องจกขี้สำบือ เด้ แย่ปั่นขี้สำบือ ให้เพิ่นอยู่กับพ่อเพิ่นพี่น้อง พ่อเพิ่นกินข้าวแล้วเพิ่นกินกาแฟเพิ่นบ่อยากข้าวเพิ่นสิไปกินข้าวกับแม่ทามอน
กินแล้วก็กินแล้ว
เฮ็ดหยังเด็กๆโอ้เฮ็ดเฮือนมาซั่น โอ้ยบาดนี้แล้วบาดนี้น้องลุงสิบ่ได้นอนนำแม่ เพิ่นสิได้มานอนพี่
งูเลย
<laughs> เอ้าของว่าเฮ็ดเฮือนน่ะเด้ซะ เฮ็ดเฮือนแล้วก็ไปนอนนำแม่แล้ววะ แม่แล้ววะลุง <laughs> แม่ก็อัดตู้ไว้ซะมื้อแลงนี่ น้องลุงกับไอติมสินอนอยู่นี่ได้นี่
งูเลย งูมาส่องหา โอ้ยต้นไผ่
มาจ้ากินข้าวนำกันเด้อ มาพี่แม่
เฮ้บ
เอาเนี่ยมาทางพี่เจ้า ปนกบน้อย
บวง บวงสดยัง
จักกันแนวกินข่อยเฮ็ดมื้อเช้านี่แหละ
บ่มีผักบ่มีมะเขือกินกับบ่ป่นกบหน่อมะเขือคือมีอยู่ในตู้นะ
มีบ่
เออมีได้มะเขือนะเขาซื้อมาอยู่
จักแล้วจ้ะ ไปเอาก่อนเด้อแป๊บนึงจ้ะ
ไปเอามา <laughs> สบายดีพี่น้องมากินข้าวนำกัน
ข้าวเฮาก็อาบน้ำแล้ว
นางอ้นเพิ่นกลกบใส่น้ำไม้ส้มกบน้อย
จิ๊บนั่นเด้บ่มีบ่ข้าว
บ่มี
เบิดเอากินน้ำกันไปเฮา
อืม อืม อ่ะ
อุ่นข้าวเย็นเด้เช้า
กิน เอาให้แม่
มา
โจ้ไข่บ่นะ
แต่มื้อนั้นพุ่นแหละเฮาก็อุ่นกินอีก
อืม
เวลาแล้ว ของกินได้
เออห้องกินได้กินบ่เบิดก็เข้าตู้เย็นเอามากินอีกเว้นนี่ซะ ไปถิ่มของกินของอยาก บาปกรรม
น้องลุงแล้วปาดมะนาวใส่
ไงน้ำของกินนั่นแหละ
น้ำล้างมือเด้อเพิ่น
มาพี่น้อง FC ไม่เด้อกินข้าวกันเด้อ
กินข้าวเช้าครับจักโมงแล้วแม่ ข้าวเช้าไทยเฮา
ข้าวเช้านี่วะ อีก10 นาทีก็11 โมงแล้ว <laughs> เพนนะ กินข้าวเช้า ข้าวเพนเป็นข้าวเช้า
แม่มอนก็ยากไปซื้อข้าวซื้อน้ำให้น้องพรเนาะ
ไปตลาดมาทราบไปซื้อ เครื่องมาให้ นักกินแล้วอยากเขานำซ้ำปลา ให้ครอบครัวพ่อใหญ่พง
มีคนช่วยเหลือเขา
ลูกสาวแม่มอนทางกรุงเทพพู้นแหละ ฝากมา 2,000 บาท ให้แม่ เป็นสะพานบุญให้ มะเขือนี่แซ่บเลยมะเขือ
เน่าบ่จ้ะ
อ่อนบ่กินจักเขือที่ได้มัน
เดี๋ยวผมมีแนวป่นแนวแกงแนวอันนี้เนาะ
กินตัวมันกินได้นะ ของกินกินได้กิน
นี่ก็น้ำต้มกบ มันไม่สมอยู่นี่เนาะมาใส่ไปเลยเบิด
ไม่สมเปิดสิทธิ์หนากันเลยกินนะ ที่หาไม่เออเลยกินนะมันเสร็จหนา ไปหามาเพิ่มใส่อีกมันเต็มกระปุก ทำไมกระสะ
มันมีแล้วน้ำไม้ทำ
แถวนี้บ่มีกระสะเนาะแถวนี้
น้ำไม้บงกับน้ำไม้ไหลน้ำไม้เปาะน้ำไม้อันป่าฮะ
อันนี้มันแข็ง เห็ดก็เป็นอยู่แต่ว่ามันแข็งมันกินบ่คักมันอ่อนขนาดใส่น้ำเกลือยังบ่อ่อน
บ่แซ่บมากินจ้ะ อ่อนขึ้นแล้วเนี่ยน้ำไม้ไผ่บ้านเป็นน้ำไม้สม นะ นี่กับน้ำไม้อันนี้ข่อยนี่ นะ เอามันกอใหญ่ก่อน พุ่น กอนั้น นี่น้ำไม้ไผ่บ้านแม่
ไปบ้านบ่เลย
ปลูกเอาไว้เห็นน้ำไม้สม
โอ้ยไปบ้านปลูกหกเสร็จแล้วเป็นน้ำ
โอ้ยเขาก็สมเอาแต่น้อยนี่มันสิเป็นหกอย่าง กลางกอใหญ่กอสูงก็ตัด
บดคือฝนสิตก ขึ้น
คืออยู่นี่เนาะหาเห็ดหากิโล มันบ่ฮ้อน น้องเมฆอยู่กับพ่อพี่นอน มองแขนพ่อพี่เชื่อ
ไม่เห็นเห็ดหยังในตลาดเขาไม่เห็ดในตลาด
อยู่ไทยนะ
เห็ดนางผ้า
เขาลงคลิปอยู่คุมือเฮ็ดนะ
ออกในบ้านเพิ่น
กูมือคลิปเฮ็ดนะ
บ้านทางนั้นตั้งเห็ดออกเลยเลย
เฮ็ดปวกเฮ็ดละโงก
แถวปทุม ออกหลายเห็ดนะ
คือว่าเขามี เป็นเดือนท้องเดือน อันคลิปเฮ็ดอันนั้นนะ
เฮ็ดเพิ่งเฮ็ดดินเฮ็ดอัน น้ำขมิ้นหมด
ผู้มือได้ลงเหรอ
เจ็บมา คนจะอ่อนเลย
เพื่อเบิดบ่เป็นเลยค่ะเขาไปหากัน เต็มหมดตา
ไปหาไปตะมวนไปหาเห็ดเนี่ยนะเนาะจีบเอาจีบเอา โอ้
หาขายเลยแบบนั้น
จะหาใคร เป็นกระตาอันนี้ไปหาก็ได้อยู่สัมพอกิน
พันหาขายจะต้อง ไปแต่บ่แจ้ง
หลายคนหา
เยื่องโคมก้านเอาเลยว่าสิซะ
ไปกวนหมู ไปกวนไก่คันบ้าง
2 โมงกลางคืนไปโลด มันพอยากไวน่ะก็ไปนอนอยู่ป่าเลยซะ 1 โมงกลางคืนแล้วเลาะก้านโลด บัดแม่มาแจ้งมาโตมันอ่ะนะฮะมันก็บ้งมาก็หาเจ้า เราจะบ่เห็น
มันไม่ได้ออกพร้อมกันเฮ็ดนะ ตัวออกก่อนตัวออกกำลัง
เลือกเค็มเนาะ
พอดี
พอดีป่ะเจ้า เสียงไก่ขัน
นางไข่ไก่มันไปเสื่องกันบ่เนาะ ชุ่มเนี่ย
เจ้า มันบ่มีห้างเลย
เรื่องไข่
ข่อยบ่ได้ไก่รุ่นใหม่จักเทื่อ มันจะทางนั้นนะ
บาทนี้จะให้แม่มันเลี้ยงด้วยบาทเนี่ยเอาออกแล้ว
เจ้านะปล่อยลงทำมาค้างไว้ต่างหากไว้ยัง
คนละอีตนว่าโอ้ยแม่พากลูกลูกพากแม่ เลยให้แม่มันเลี้ยงมาเจ้ากว่าสิ
มันเลี้ยงลูกบ่เป็นมันไข่เท่านึงแล้ว
เขาบ่เลี้ยงลูก แม่นี่เห็นได
มันไข่เท่านึงแล้วมันก็บ่ตุ้มลูกมัน
เฮ็ดจังได้ลูกน้อยๆผัดตัวเองขึ้นไปนอนอยู่แต่เทิงคุ ผัดปะลูกอยู่หลุมมันก็อยู่ทางแมวกินยังกินหมดแล้ว บ่ได้ตุ้มเอาเนาะ
จักงูจักตัวยัง
ลูกบ่จับ
มันบ่อยากเลี้ยงลูก คือกับคนนั่นแหละลางคนนะ คนลางคนก็เกิดลูกมาก็บ่อยากเลี้ยง
เอาไปทิ้งจ้ะ
เอาไปถิ่ม เล่นบ่ข้าวโคมๆ
มันจะเอาเด็กไปทิ้ง ลูกขยะ
ช่อง8ช่อง7นี่แบบ
ลงง่าย คือเห็ดนั่นน่ะ
เกิดท้องมาพอดีหอด9 เดือนเนาะ
ออกไปคนนั่นแล้วก็ไปเลี้ยงค่ะไปแพทย์หมอค่ะให้แพทย์ให้หมอซะเอาเขาเป็นนั่นคนรัดคนลวงซะ
บ่กล้าเว้าแล้วอย่างเขาด่า
โว้ยเบ้าแล้วกล้าแล้ว มันมีความสามารถมันเป็นเลยเด้ ไปถิ่มแน่นั่นก็ตายแล้วถ้าปั๊บคนเห็นก็บ่ตายนะปั๊บคนบ่เห็นบ่ตายแบบนี้
หมดจื้อเนาะ
นั่นนะ หมดจื้อ
ไปอีต้นมัน หมดตกหมดแดง
เอาให้คนแล้วข่อยเนี่ยก็มีความสามารถเลี้ยง คะแนนมันใหญ่
เขาอยากเห็นแต่คันเห็นเขาเอามาเลี้ยงไหมครับ ไม่ได้เกิดเอง ไม่ตั้งถือทอถือพานะ
ข่อยก็อุ้มมาแล้วข่อยละ
อุ้มมาแล้วเขาจะหายไปแล้วเขาเห็น มันเจอเห็นจนหายคนต่อไปเจ้า
เมื่อแล้ว
บ่หายแล้ว
แต่มายังขอเขาเลี้ยงลูกมา คนยังเลี้ยงแล้ว
แดงๆแนวนั้นนะเขาเลี้ยงเลยแหละเขา เลี้ยงแต่น้อยๆแนวนั้นนะ ใหญ่มากเราอยากเลี้ยง ใหญ่มากเรามาอยู่น้ำเราอยากเลี้ยงบ่ได้
ใหญ่เขาหูพ่อหูแม่ไปอยากเอาเนี่ยนะ เอาน้อยๆแดงๆนะบ่หูพ่อหูแม่เอาอยู่นะ
เขาถิ่มแล้ว เขาอยากเห็นอยู่นะ เขาเห็นเขามาเลี้ยงเลย เรื่องใกล้คืนน้ำกันไปมันใหญ่ไปเล็กน้อยเนาะ นี่ก็ปล่อยมันตาย เขาไปให้ใครอ่ะอันสมมติพ่อบ้านหูกะโอ้ย เขาจะเอาเลี้ยงแล้วเขาจะบาดทีแล้ว ให้เอาไปใส่อันไอ้ช่างก็ เด็กกระโรงเรียนเด็กกำพร้านะ บอกแล้วเขาจะหับเลี้ยงเอง เขาเห็นเนาะ จักได้ทางไทย เขาไปแจ้งเลยเขาไปเขาเพื่อนอันกำพร้าแล้ว
ทางไทยเขาก็ให้แล้วเขาให้เขาโรงงานเด็กคนศูนย์เลี้ยงเด็กเลยนะ
เขามาหา อันเขามีความสามารถเลี้ยงก็บ่ให้บอก
มาให้แล้ว คนหลัดคนหลวงเลยแหละ ผักกัดคนเลี้ยงเลย
นอกจากมีคน มาอุปถัมภ์เอาใหม่อีกนะสิบอก เนาะ เพิ่นบอกเขาไปหาเอาเด็กน้อยอันอุปถัมภ์ในอัน ศูนย์เด็กนะ ศูนย์เด็กกำพร้า ผู้เขารวยๆนะเขามีลูก
ไปซื้ออน้ำหลัดก็ ไปซื้ออน้ำหลัด
ชื่อไปจักแล้วเขาเห็นกระเจ้าแสดงละครให้เบิ่งเนาะ
ทดแทน ทดแทนที่เพิ่นเลี้ยงมาจากเดือนจากเดือนจากปี ที่แบบนั้นบ่เอาได้ไปจักละ
ผู้บ่มีก็บ่มีดีแต่ผู้รวยๆนะ ผู้ทุกข์หัน อยากมาเกิดมาเกิดนะมันคนทุกข์ โอ้คนรวยเลย เขาบ่ค่อยมีลูกหั้นนะ พวกเขามีลูกยาก
นั่งลุง เอาน้ำมาให้แม่กินหน่อยลูก ล้างเลยเด้อมือค่ะ
น้ำเย็นเด้อ
ล้างมือก่อนเด้อจังบายกดน่ะน้ำมันตุกน้ำค่ะ มือได้บายขี้ดินบ่ค่ะ ล้างมือก่อน
โตเว้ายาวอีหลีพี่น้องเอ้ยไปก็เด้อคลิปนี้ก็ได้
<laughs> มันกับบายได้ก็ได้พี่น้อง